เต้นนี้เต้นนี้
skill เดินถอยหน้าถอยหลังเออ
เต้นเหรอได้เลย
นี่หรอ
ไอ้ยา
<laughs>
เพิ่มเพิ่มเพิ่มคือการเลนเนี่ย
กาเลน กาเลนปล่อยพิษคุ้มแม่งอ๋อฮ่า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 
ที่เลนมันโกงมันไม่ต้องใช้มานา
ดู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 
ใช่เหรอ
ดูไอ้เหี้ยกด skill หนึ่งเล่นทำไม
เวลามันใช้ดิเวลามันตีแต่มันดูดมานาไงเออ ต้องบอกแบบ
ดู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 
แหละ มันตีแล้วมันดูดมานาโคตรโกงอ่ะนอบอ
อ่ามัน skill เล่นได้อะ
นอ นอ
อื้อ
ที่เลนนี่แม่งมีปัญหา
ว้าวอะไร
ให้ดีดิวะ ไม่ต้องคุมเยอะ
ได้คลิปแต่ไม่เคยได้คน
ต่อ
มานี่มาดิไอ้กูโยน
ดู
โยนเขาป้อมไอ้สัตว์อือเอาไงเชี่ย
เฮ้ยออกออกออก
โอ้
เออเออ
ออก
โอ้โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
กลับกลับเลยอย่างนี้กลับเลยอย่างนี้กลับเลย
เฮ้ย
ไม่ตายไม่
กลับเลยกลับเลย
กลับ
ตาย ไม่
ไม่
ไม่ตายแต่
ตาย
ตาย
กลับเลย
เดี๋ยวมันหิวมันเข้ามา
มาดิมาดิอ่าวับต่อหน้านี่วับโชว์
เหมือนรู้แน่บ้าโชว์มึงอะไป
แมป
ลาบ้า
นี่ล่างยังไงครับบอลยักษ์ครับบอลยักษ์ยังไงเออขนาดนี้จับไปเอาไม่ใช่สเปล
เอาดิเอาดิโอ้โอ้ยโอ้ยเอ้ย
สเปลฟิต
กูดบอย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ขนาด
ไอ้ยา
นี่มีโชว์มีโชว์มีโชว์
เดี๋ยวมึงได้รู้มึงมีโชว์เนี่ย
เออ
มาโง่
ยีแก๊งเยอะไปแล้วเนี่ย
อุ๊ย อุ๊ย
เวลหกมันต้องลงมา
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย แทงไงแทงไง
เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โห
โอ้
หนีเลย
ดับ ดับไล่มัน
จอก
อืออะ
ตามเฟรมให้มันตามให้มันตาม
อืออืออือ
อุ้ย อลิตามาทำไม
เอาดิเอาดิเอาเลยเอาดิ
เอ้ยได้อยู่เอาเลยหมุนไปเลยหมุนไป
ไปแล้วไปเฮ้ยเฮ้ย
เดินดิให้ทัน เอาท่า
เอ้า
มียียียีเฮ้ยเฮ้ย
ดันเข้าไปดิโอ้ย
ตอม
โอ้ย
บอล
เอาครับบอลครับคุณบอลทำยังไงครับ
ตาย
จังหวะนี้ครับคุณบอลเปิดอันติไปแล้วครับนะ
โอ้ดันดันกระบอก
อันตีดิตั้มมันตั้ม
มา
อยู่อยู่ไหนกูอยู่ไหนมึงดูด้วยถึงไหม
ตั้ม อยู่หลังกูเนี่ยไอ
เนี่ย
โอ้
เวน
อติถึงตรงเนี้ยถ้ากวนติไปเดี๋ยวมันก็กระเด็นไปนู่นนี่
โห เฮ้ย
มันเล็งหัวกูอยู่นี่
ไม่เป็นไรหรอก
มึงมึงไม่เป็นไง กูเป็น
เดี๋ยวโยนไปให้ไม่เป็นไร
ไอดีโง่
เฮ้ย ตามมาดิตามมาดิอ่าตามตามตาม
ไม่กล้าหรอกหน้ามันกระจอกตาย
อะตอมไปไหนเนี่ยมึงอ่ะ
เชี่ยอะไร รอเด็
อุ้ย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 อันติกูว่าแล้ว
แบบไป
เนี่ยคอมโบคอมโบสุดเทพ
เฮ้ยเจอความหนึ่ง
บอลล่อมาล่อมา
เฮ้ยมานามันไม่มี
เฮ้ย คิวสองเหรอ
เอาแล้วนะตอมตัวใครตัวมันนะมึง
เอา
เล่นดีช่วยดี
บอลบอลยังไง อุ้ยแหลก
เล็กไรมึงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยการเล่นไปการเล่นไปการเล่น
ไอ้เฟรมไอ้เฟรมเร็วไอ้
การเล่นไปการเล่นเฮ้ยตอมการเล่น
เฮ้ยมาดิ
คนเดียว
การเล่นการเล่น
ตอมตอมหนึ่ง มานากูหมดไปแล้ว
ผมเป็นไร
เอามันดิ อันไออันตีไม่มีแล้ว
โอ้ยเย็นดีไปหน่อย
ไอ้เฟรมปล่อยเลยเฟรมปล่อยเลย
เอาดิเอาเลยเฟรมมันตีมึง
เฮ้ยเฮ้ยจะยกได้
ปล่อย
ไม่เข้า
ยกยก
เลยเฟรมปล่อยเลย หมามันมา
เออนั่นแหละไอ้บอล
กูบอกว่ากูไม่มีมานา
ตาย
ไอ้เวน
เรียบร้อย
อ่า
ตาเลนโอ้ยเวนเวนมาลัดปล่อยให้เวนมา โอ้เวนยิงมึงยิงอะไรมึงอะเวน
เอ้ย
เวนยิง
ตายติดพิษตายเออ
โอ้โห
เออ
เวนเล่นไม่เป็นอ่ะ
เวนยิงคลิปดูรีเพย์ดิ ตีคลิปอ่ะ
เอ้ยมาผมมา
บวกได้ป่ะเนี่ย บวกได้ป่ะเนี่ยบอม
ผมมา
เฮ้ยยังยังเดี๋ยวกูไปเปิดให้เดี๋ยวกูเปิดให้
เออ
บีบอลสายเปิด
พี่บอลสายเปิด
เอ้ยเอ้ยมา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 เอามาก่อนเอามาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกำลังไปกำลังไป
เอาจริงก่อนเอาจริงก่อนเอาจริงก่อน
มามา โอ้ฉันโดนผ่าน
เรียบร้อยจับหนึ่ง ม้าต่อเลยไหมหรือจะเป็นซิเลตแทน
เฮ้ยเข้าดิอันเตียหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอีกสามวิอีกสามวิกูอันตีให้
อือ ไม่เข้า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 กลับมาไปไหนกลับมาไปไหน เอ
มา
อ
มามา
อะไรม้าม้าทำไมม้าทำไมม้าทำไมมาทำไมมาทำไมแทงให้เดี๋ยวตอมไอ้ปอน ปอน
เวแล้ว เวแล้ว
เฮ้ยเจ้ามันวิ่งเร็วจังวะ
อันตีหมดกระทันหัน โอ้ย
ไอ้เชี่ย
ถอยถอยถอยอุ้ย
อุ้ย โอ้ยมันเป็นคอมโบมันเป็นคอมโบ
อื้อหือ จังหวะนี้ต้องจัดแล้ว
จังหวะนี้ต้องดันป้อมแล้วเฟรม
<laughs> เฮ้ยมังกรเว้ยมังกร
เมื่อกี้แม่งโดนตันอ่ะเมื่อกี้ไอ้บอลตันเสร็จเว้นเว้นยิงอัดกำแพงอ่ะกูก็มาอัด
จะ จังหวะนี้ต้อง มังกร โอ้ เจอเป่า
บอลต่อ
เราไม่มีป่าใช่ไหมเออป่าตาย
ป่าก็ยีไงเนี่ยยืนอยู่หลังแล้วเนี่ย
โอ้
มาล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 าแน่นอนอ่ะ
แน่นอนดิมันมีสมัยอ้าว
นี่
นี
มึงอะลาดไอ้เวรนะ
่
<laughs> มีบูด้วย เดี๋ยวสำรวจนอกทางให้ นี่เขาเรียกเขาเรียกนอกลู่นอกทาง
เย่
หวัดดีบอล
เฟรมมาเคลียร์คลิปเคลียร์คลิป
หวัดดีบอลเอากาวไปดมไป
โอ้โหยีร้านได้สวยงามมากอีดอก
เอากาวไปดมไป
อืมตากัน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 
<laughs> เอาปอมแตกกันดีกว่า
ดู ถ้าโอ้โหซิเลต
ต่อดิก็ต่อดิ
โอ้ตกใจไอ้เชี่ยตกใจ
ซิเลตได้อยู่พวกสองอ่ะเอามันดิ
ไปหนีหนีไปไหนนี่แหละการปัดที่ถูกต้อง เดี๋ยว
ยกมันมาให้ได
มั้นไปอยู่ก่อน
ถอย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 ปล่อยมันปล่อยมันปล่อย
เฮ้ยเฮ้ยตำโดนตำโดนตำโดน
อือปล่อยกูโดนต่อ กูมีแฟลช
ไปไหนจะทำตำเหรอกลับไปสัตว์อ้าว
โอ้ยโดน
โอ้ยโอ้ยปล่อยที่อะไรมาเนี่ย
โดนช้าที่ผิดอย่างนั้น
สเต็ปดิสเต็ปดิสเต็ปหลบหลีกดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้าว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยพิษอยู่ปล่อยพิษอยู่ปล่อยพิษอยู่
มึงปล่อยพี่ให้ตรงๆเลยดิวะโอ้
มันถ้าตรงมันก็ไม่เหยียบหรือวะ
เวนเวนเวนเร็ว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 
เนี่ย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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตายเว้นเว้นเว้นรอดอยู่เว้น
เออเออ
มังกรมัน
บอล
เออเออเอ
มัน
บอลยักษ์วิ่งแล้ว
อ
ตายตาย
บอลยักษ์วิ่งแล้ว
บอลยาบอลยาว่าไงบอลยาบอลยา
นี่
เอาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่แถวเนี้ยอยู่แถวเนี้ยอยู่แถวเนี้ย
หลับแม่ง เนี่ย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 
เนี่ยเนี่ย มันไม่รอดแล้วล่ะมันไม่รอดละโดนล้อม
ทุบดิเออบอล
ฮึ กาวเพื่อความหนืด เนี่ย
เรียบร้อย
ต่อต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ต่อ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 ฮอร์โมนไปไปไป
โอ้ยการเลนหมดเอาเอาจีนจีนจีนตามมาตาม
โอ้ยทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มา come on come on
โอ้มันไปมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วปล่อยมันไปอย่างที่เป็น
ไหน โต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันยังไม่ไป
มันยังไม่ไปเหรอยังไม่ไปเหรอ
มัน มันยังไม่ไป
ปัดมาดิต้อม
เร็วดิเฟรม
ปัดมาดิปัดมาดิมึง
ลุกมาดิ
มึงกูไม่มีแฟดไม่มีอะไรสักอย่างเลยเนี่ย
ตัดอะไรใช้เลย <laughs> งั้นก็กลับกันเถอะ
การการ การเล่นหายการเล่นหาย
มันหายกลัวอะไรวะ
มาเดมาเด
ไอ้เฟรมดันนี้เฟรมดันนี้
อ้าวเว้ยนะการเล่นหายก็อะไร
ใครรวย
การเลนไม่ใช่มี damage
ใครรวย
อ้าว พี่เสมาไหมพี่เส
พิษกูร้อยสี่ต่อวินาที ร้อยสิบสี่เอ้ยร้อยสี่สิบ
กลับบ้านมาเฟรมออกของมีตังกี่บาท
เฮ้ย ไอ้บอลเฝ้ากูหน่อยดิ
พันบาท ขออีกแป๊บนึงนะ
เออไม่ต้องเฟรมเฟรมตามละดันไปเดี๋ยวกูไป กันท่านต่ำก่อน
แน่
อืม ผู้ที่ไม่เคยรักใคร
โธ่
<laughs> พูดที่ไม่เคยรักใคร
ตัวเหมือนมังกรมึงก็เอา
ใครที่ร้านมังกรได้เป็นไงวะ
ก็ก็แค่รักได้แหละ
นะ ตีไง
อ๋อ
ไอ้ตอมมาป้อมดีป้อมดี
ตีปล่อยพิษกลางทาง
ไอ้เฟรมมามามาเฟรม
ปล่อยพิษกลางทางเคลียร์คลิปแป๊บ เอ้ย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  อือ
เอาดิเอาดิ
เอกาเพื่อความหนืด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าได้ไหมนะ
โอ้ยโอ้ย
ปัดมาปัดมาปัดมา
เอาดิเอาดิเนี่ยตัดมาว่าอะไรที่ใช้มันดันป้อมไปดันป้อมไปอย่าสนอย่าสน
ปัดมาเร็ว โอ้โห ได้ป้อมอยู่ได้ป้อม
การเล่น
อือหือ
การเล่นไม่ออกต้านเวทแต่แม่งเลงหัวกู
ซอย
ก็ตายดูวะ
ซอยยิกยิก
น้องมันมีซิกยิกยอย กะไหลเห็นกะไหลเห็นกะไหลเห็น
ซอยยิกยิก ปักแม่งกันตรงนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กหลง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 
โหมัน อุ้ย เกือบ
เด็กหลงครับเด็กหลงครับไม่คาริมาไม่หลงแล้วครับ ไม่หลงแล้วไม่หลงแล้ว ไม่หลงแล้วไม่หลง
โอ้ยเวนตาย
โอ้โห โอ้โห
ดีจีแปลว่ากรรม
พี่ตอมครับ พี่ตอมว่าไงครับ
ไอ้ตอมเออนั่นแหละ double kill
โอ้ย
โอ้หนีไปไหน
อ้าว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 
โอ้ ย
โอ้
เต็ม
รอด
อ้าว อ้าว
เฟรมถอยหลบให้ดีหลบหลบหลบปีแตก
เนี่ย เนี่ย
เอ้ย
เนี่ย
เอาดิ
เนี่ยโอ้โหทักไรครับ
It's the motherfucking D O double G.
เห็นใช้ปืนเหมือนกันเรียกสผิดเลยกู ปล่อยผิดไป
วิ่งดีสุด
อ่ะ
กูกำลังไป
บวกกันแล้วบวกแล้วบวกแล้วบวกบวกบวก
โอ้ย แปดเป้าแปดเป้า
เฮกาเพื่อความหนืด เดี๋ยวไปไหนกลับไปไหนกลับมา มือกลับมาตอมคอมโบอือหือ อือหือ
ไอ้ยีแม่งเก็บเรียบ ยอดเลย
โอ้รำคาญว่ะเปิดได้เปิดเลยนะเดี๋ยวตาม หนี
ลบลบลบเฟรม
เอ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้โหตายครับตาย
ให้หน่อย โชว์เทพ
เอาเยียบโอ้โห
โอ้ยไม่ทัน
อุ้ยยีโหดเลยเว้ยเดี๋ยวมันจะไม่มีประโยชน์ละ เดี๋ยวมันจะคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่แล้วก็มาเฉยๆละ
ตอมตอมตอม มาดิเอาดิ เอาดิ
เดมาคิโอ
เกาะเทกาวความดืด
อ๋อ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ดีโอ้ยกำลังจะบอกเลยดีแค่ไหนกาเลนไม่ออก damage แม่งดูเลือดมา
โอ้โหเต็มหน้าเลยฮะ เออเทกาวเพื่อความดืด
นี่ไง
โอ้ไม่พร้อมแล้วไอ้ตอมบอล
อะทอม
เฮ้ยกลับมากลับมา กลับมา
เฮ้ยพวกนายพวกนายพวกนายล่อมาพวกนาย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยตายหมดเลยเหรอ
ใส่แว่นให้กูด้วยเฟรมใส่แว่นให้กูด้วย
ได้ได้ได้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอะตอมโซโล่แล้ว
อือหืออือ อืออือ เอา
อะตอมโซโล่แล้ว
เอาต่อมาต่อ
ตอมเออไม่ได้ใส่แว่นแล้วมึงอ่ะ
ไม่ได้ใส่แว่นแล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่แน่เว้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
เฮ้ย
เพื่อนมันกวนตีนครับ
โอ้ย กวนตีนที่หาย โอ้
Smoke weed every day. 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 Hope you're ready for the next episode.
The internet is for porn. The internet is for porn.